นะครับที่ทาง สมาคม มัน ท่านก็จะได้ยินว่า ซอฟต์พาวเวอร์
เอ่ออยากเชิญชวนนะครับเอ่อ นะครับ ทุกคนนะครับเอ่อมาที่งานสังคมสุขใจครั้งที่เก้านะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เอ่อมกราคมนี้นะฮะเอ่อที่สวนสามพรานนะครับเรามีที่จอด รถเอ่อเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อที่จอดเต็มนะครับเราก็จะมีพื้นที่ที่จะให้จอดอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมีรถบริการรับส่งฟรีนะครับงานนี้ก็เป็นงานที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อสินค้าอินทรีย์จากจากผู้ผลิตเองนะจากเกษตรกรตัวจริงมาเองเลยนะครับทั่วประเทศปีปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับหรือจะมาหาองค์ความรู้หาพันธมิตรหาเพื่อนนะครับผมว่างานนี้จะเป็นงานงานที่งานเดียวที่ตอบโจทย์ทุกอย่างของคนที่ สนใจเรื่องสังคมอินทรีย์นะครับครับก็ขอบคุณนะครับ
จังหวัดนครปฐมนะคะในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะที่สำคัญที่สุดก็คือเรา
ค่ะในสำหรับช็อตแรกนะคะขอทุก
พื้นที่ เรียนรู้ จริงๆตอนนี้ผู้บริโภคบอกเราอยากหา partner ที่มาช่วยเราทำฟาร์มใครดีก็คือเกษตรกรที่อยู่ใกล้เราเรามีที่อะ แต่เราไม่รู้จะไปใครมาใครมาช่วยอันนี้ นครปฐม
ผู้ชายจะชอบ เลี้ยงชมบัวบาน
โครงการของ อาร์ เอ็กซ์ วี นะคะแจ้งได้ที่บริเวณของ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่งานสังคมสุขใจนะคะ
จุดที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ที่บริเวณจุดประชาสัมพันธ์ของ อาร์เอ็กซ์วีนะคะ
งานสังคมสุขใจเนี่ย
มีน้ำปั่นนะคะชื่อว่า
วันนี้เป็นวันแถลงข่าวนะคะอยากจะเชิญชวนนะคะเที่ยวงานสังคมสุขใจคือ
เป็นเครื่องดื่ม signature นะคะของตัว อาร์เอ็กซ์วี บริการเลยค่ะ
ที่งานสังคมสุขใจเนี่ยจะมีเกษตรอินทรีย์ประมาณ
แล้วก็นิทรรศการของเอช เอ็ม เอสนะคะ
สองร้อย กว่าร้าน
นำเสนอแนวคิดการหมุนเวียนการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเศษอาหารค่ะ
ที่ทุกปีเนี่ยจัดเป็นประจำปีอยู่แล้วแล้วงานเนี่ยจะจัดในวันที่
คือปุ๋ย
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมกราคม
ตั้งต้นนะคะ Green Compost ลดปัญหาขยะ
โดยเวลาเริ่มตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบเจ็ด
อาหารนะคะที่เหลือจากการปรุง
นาฬิกานะคะ
รับประทาน
ณ สวนสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะอย่าลืมมาให้ได้นะคะ
แล้วก็บูธของโฮก้านะคะที่ มีเครื่องมือ